สวัสดีจ้า จอย Channel จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายของวันที่ 6 เดือน 8 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่ 6 เฮาก็มาฟังผลสรุปนอยคัดพิเศษของวันที่ 5 เดือน 8 กันก่อนนะจ๊ะเนาะก็คือเมื่อวานนี่จ้าว่าน้องจอยให้เข้าตัวใดให้หลุดตัวใดเนาะจ๊ะเนาะมา เบิ่งผลสรุปกันจ้า นอยพิเศษออก 982 07 ปกติออก 081 29 VIP จ้ะออก 068 37 มาเบิ่งตัวเด่นตัวจอที่น้องจอยให้ไปเนาะจ้ะเนาะ น้องจอยให้เด่น2ตัวจ้ะเมื่อวานนี่น้อยโค้งสุดท้ายน้องจอยให้เด่น2ตัวก็คือเด่น4กับเด่น1ฟัน4เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ถือว่าหลุดไปจ้ะพี่น้องจ้าเด่น4นี่หลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยกลับขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าส่วนตัวจอนี่ก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งเด่น1กันจ้ะ น้องจอยให้เด่น1พร้อมเนาะเด่น1กะ1 2 1 2นี่ก็ถือว่าหลุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็16นี่ก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะ ส่วน18จ้ะ18นี่ถือว่าน้องจ้อยเข่าเนาะจ้ะเนาะเข่าน้องจ้อยเข่าน้อยปกติ81เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า น้อยปกติออก81น้องจ้อยเข่า ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้าก็ถือว่าถูกเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าสรุปกันแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ จ้อยเข่าเด่น1จ้ะพี่น้องจ้าเด่น1แล้วก็18เนาะจ้ะเนาะ18น้องจ้อยเข่าน้อยปกติ81จ้าพี่น้องจ้าทุกอย่างต้องไปกลับเนาะค่ะเนาะที่เหลือก็ถือว่า หลุดไปจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อกัน วันที่6กันเลยจ้าวันที่6เดือน8 2564ฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายแต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดแล้วก็คำนวณขึ้นมาเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงจ้าใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น วันที่6เดือน8น้องจอยมีตัวเด่นอยู่2ตัวคือเก่าจ้า มาเบิ่งตัวเด่นกันเนาะจ้ะเนาะ เด่น8จ้ะ เด่น8เด่น4ฟัน8จ้าสายวิ่งสายลูดเอาไปวิ่งไปลูดได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเจาะกันเนาะจ้ะ ตัวเจาะก็สิมี81 82 84 86จ้า ส่วนหลักสี่ก็สิมี42 43 45 47จ้า เดี๋ยวมาเบิ่ง3ตัวกันเนาะจ้ะเนาะ3ตัวก็สิมี4 8 2 4 8 6 8 4 2นี่คือ3ตัวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นกันจ้ะ มาเบิ่งตัวเด่นกันเนาะ ตัวเด่นกับ2ตัวก็สิมี86จ้า ส่วน3ตัวก็สิมี842นี่คือ3ตัวแล้วจ้ะเนาะ82 43จ้า นี่คือตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะถ้าบ่มักก็ถือว่าเลื่อนผ่านเนาะจ้ะ ถ้ามักตามที่น้องจอยเน้นก็ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็เบิ่งคู่อื่นได้จ้ะตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดและก็คำนวณขึ้นมาเองจ้ะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า